มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่า P bidding auction house ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทยเว็บไซต์ที่จะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้องน่าเชื่อถือและปลอดภยัยเมื่อจะเป็นเสื้อฟุตบอลแนววินเทจลายเซนหรือว่าการ์ดนักเตะหากคุณเป็นนักสะสมตัวยงสมัครสมาชิกได้ฟรีที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ s ุ z u k ิ easy drive เป็นเจ้าของรถยนต์สุ z u k ิได้ง่ายๆผ่อนสบาย uy, ในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบียศหรือขับฟรี90วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด99เดือนก็คุ้มสุดๆกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง30มิถุนายนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์สุกิทั่วประเทศนะครับเมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1จากเนลสล ปกป้อง3ชั้นกันฝุ่น PM 2.5และไวรัสยังมีประสิทธิภาพมีสีให้เลือกหลากหลายดำขาวเขียวเหลืองฟ้าม่วงและส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็กเปิดขายปลิกและส่งแล้วสั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันจันทร์ที่10มิถุนายนนะครับอันดับแรกต้องขออภัยที่เมื่อวานวันอาทิตย์ที่9นะครับไม่ได้ทําคลิปนะครับต้องขออนุญาตพัก1วันเพื่อชาร์จแบตฟื้นฟูสภาพร่างกายครับแต่ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะต้องสัญญากับแฟนช่องแเปญว่าจะพยายามหยุดคลิปให้ได้น้อยที่สุดเพราะว่าข่าวรยรไนเต็ดมันก็ต้องมีอัปเดตต่อเนื่องตลอดเวลาเนาะนะครับฉะนั้นถ้าสมมติว่าไหวหรือว่ายัังพออทําาคคลิปได้เนนี่่ยมมวื ภารกิจสําคัญนะครับในแต่ละวันที่เราจะต้องมาทําคลิปอัปเดตข่าวอยู่ในเตดให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับฉะนั้นวันนี้ไปเรื่องกันที่เรื่องราวของจอห์นสันโชกันก่อนเข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยก็รอฟังข่าวผู้จัดการทีมนะครับแต่ว่าไปกันที่ข่าวนี้ก่อนนะครับเป็นรายงานจากไซมอนสโตนครับผู้สื่อข่าวทีมหนึ่งจาก BBC นะครับที่มียืนยันเข้ามาชัดเจนนะครับว่าสถานะของจอห์นสันโชกับแมรี่เตดตอนนี้ยังไงก็ไปต่อกันยากแล้ว เพราะาล่าสุดเนี่ยปีศาจแดงนะครับได้ตั้งราคาของโดนัลด s a n านโชไว้40ล้านปอนด์อันนี้คือชัดเจนนะครับว่าต่อให้จะเป็นเอริกเทนฮารกหรือว่ากุนซือคนใหม่ก็ตามแต่เนี่ยยังไงสโมสรก็จะขายซานโชเพราะาก่อนหน้านี้เนี่ยมีความเข้าใจกันในหมู่พวกเราว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเทนฮาร์กทำต่อเนี่ยยังไงมันไปกันต่อได้ยากอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทราบว่าซานโชกับเทนฮากมีปัญหากันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นโค้ชคนใหม่ตอนแรกเราก็เข้าใจกันว่าเออมันจะมีการกลับมาคุยกันไหมนะครับโค้ชคนใหม่ใช้งานซานโช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดสโมสรน,นะครับชัดเจนเลยครับกับออทุกฝ่ายว่าไม่เอาแล้วนะครับขอขายซานโช่ในราคา40ล้านปอนด์ทีนี้เนี่ยทีมที่สนใจซานโช่ชัดเจนที่สุดก็คือบริษเทดอทมุน แต่บริษัทมูลต้องการแค่ยืมตัวจด้ดอนซานโชนะครับพวกเขาไม่ต้องการซื้อขาดเพราะว่าพวกเขาก็มีดีลอื่นๆเอียน,นมาร์เส้นอะไรต่างๆนะครับนักเตะที่พวกเขาสนใจนะครับพวกเขาจัดงบประมาณของเขาไว้แล้วซึ่งไม่มีงบให้สารโชนะครับจะเป็นแค่ดีลย,ยืมตัวเท่านั้นนะครับสิ่งที่ต้องทําต่อจากนี้ซึ่งจริงๆรวมกับนักก็เคยคุยกับแฟนชอเพจไปแล้วก็คือยูเนเต็ดเนี่ยจำเป็นจะต้องหาอีกหนึ่งทีมนะครับมาเจรจาดีลนี้ให้ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยหาสักทีมที่ต้องการจะซื้อขาดซานโชแล้วก็มาคุยราคากันเพราะมีเช่นนั้นถ้ามีแค่ดอทมูลทีมเดียวเนี่ยสงสัยนะครับได้บีบให้ถูกปล่อยยืมอีกปีแน่ๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจนนะครับของสโมสรที่โอเคแหละมีการยืนยันนะครับว่ายังไงก็ไม่เอาแล้วนะครับกับจอร์ดอนซานโชส่วนในเคสของแมสชันกรีนบูธนะครับในส่วนนี้เนี่ยท่าทีของสโมสรที่ต้องการจะปล่อย มีมากกว่าที่ต้องการจะเก็บนะคบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากรีนวูดจะไป100%เอเนะครับเข้าใจว่าแฟนบอลบ้านเราส่วนมากเนี่ยต้องการที่จะเก็บกรีนวูดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะขายกรีนวูดเนี่ยนะครับราคามันก็น่าจะอยู่ในอ่อ s <S เรทเบื้องต้นก็คือ3 0มสถึงสีล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูว่าจะมีทีมไหนนะครับมาสนใจหรือว่าดึงกรีนวูดไปเสริมทีมบ้างนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นประเด็นของชาวเนเวส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสนะครับที่ดูบังกับแนยืนยันจากฟรานซวโรมาโน่ว่ายูเอฟเให้ความสนใจจอเนเวสจริงคือสนใจจริงครับไอเรื่องสนใจเนี่ยผู้สึกข่าวระดับสูงรายงานตรงกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอประเด็นของการยื่นข้อเสนอนะครับยื่นไปแถานี้แล้วโดนปฏิเสธอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมาจากสื่อภากโปรตุเกสนะครับซึ่งสื่อโปรตุเกสเนี่ยนี่เล่าให้ฟังว่าไม่มว่าจะเป็นโอโจโกอาบัวล่าเรคคอร์ดนะครับ คือส่วนมากแล้วเนี่ยสื่อเหล่านี้ก็จะมีคอนเน็ชันก็คือเอเจนต์ของนักเตะเนาะแล้วก็มีหลายๆเคสนะครับที่เอเจนต์เนี่ยคือใช้สื่อโปรโตเกตคือสื่อบ้านเกิดนั่นแหละในการกระตุ้นนะครับให้ทีมอื่นๆหรือว่าทีมต่างๆเนี่ยเฮ้ยคุณรีบมายื่นข้อเสนอนะเพราะว่าทีมนั้นทีมนี้สนใจนะมันเป็นกลยุทธ์ของเอเจนต์กับสื่อที่เขาทํางานร่วมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสื่อดับสูงจริงๆเช่นสื่อแบบโรมาโน่อย่างเนี้ย นะครับหรือว่าสื่อแบบดิแอตเลติกอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณจะไปคุยกับเอเน่์ไม่ได้จะแบบเ,เร่งปฏิกิริยาของทีมขู่ค้าหรือว่าใช้สื่อเป็นแท็กติกนะครับในการาขายนักเตะของตัวเองให้ออกเนี่ยมันทําไม่ได้เพราะว่าสื่อระดับสูงเนี่ยเขาก็มีความน่าเชื่อถือของเขาเป็นเดิมพันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะในเคสของจอห์นเวสผมสรุปว่า สิ่งที่สื่อโปรตุเกตรายงานก่อนหน้านี้นะครับทั้งอาโบล่าทั้งเรคคอร์ดที่บอกว่าเมโยเต็ดยื่นข้อเสนอแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่ยืนยันยืนยันแค่ว่าเมโยเต็ดสนใจเจ้าเนวสนะครับซึ่งอ่ะมีคอมเมนต์เข้ามาจากรโรบตโตมารตินสกุนซือของโปรตุเกตนะครับซึ่งเชื่อว่าโอ้ยจอเนวสเนี่ยสามารถจะเล่นให้กับเมโยเต็ดได้แน่นอนนะครับเขาเป็นันเตะที่คิดไวทําไวนะครับตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะครับถนัดทั้ง2เท้าเทคนิคดี นะครับแล้วก็คือจุดศูนย์ทวงต่ำะนะครับแก้เพรสง่ายาสามารถที่จะพาบอลไปข้างหน้าได้นะครับเก็บบอลได้ดีไม่โดนคู่ต่อสู้เนี่ยแย่งบอลไปได้ง่ายๆนะครับอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ว่าเล่นเกมรับก็ดีอาจจะเป็นเบอร์6ก็ได้อาจจะเป็นเบอร์8ก็ได้อะไรคือเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายมิติทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกซึ่งมันก็ไม่แปลกที่จอห์นเวสจะมีค่าตัวแพงนะครับบางแหล่งเนี่ย ก็บอกว่าค่าตัว101.9ล้านปอนด์บางแหล่งบอกว่า105ล้านปอนด์แต่มันเกิน100ล้านปอนด์แน่ๆนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยว่านาำตมโปรนเคยมาแต่จ่ายไม่ไหวนะครับยกเว้นสถานเดียวสถานเดียวจริงๆนะครับก็คือสมมุติว่าทีมในสวิตเซอร์เบีดนะครับดันนะครับซื้อผู้ใหญ่คาสิเมโรไปในราคาประมาณเนี้ยเก้านล้านายูโร100ล้านยูโรอะไรแบบนี้นะครับเออแบบเนี้ยน่าสนใจ เคสเดียวที่มโมเต็ดมีลุ้นตัวจอเนเวสอันนี้ว่างงๆนะครับก็คือทีมซาอุต้องซื้อตัวพี่เอกาเซมิโรในดีลที่ราคามันสูงมากๆนะครับไม่งั้นยากนะเมโมเต็ดจะไปยื่น50ล้านปอนด์สล้านปอนทำไมในเมื่อก็คือเบนฟิก้าเขาตั้งไว้นะครับที่100ล้านปอนอาบะแล้วราคาเนี่ยนะครับหนึล้านปอนเนี่ยถือว่าถ้าสมมติจอเนเวสคุณลองคิดดูนะ ถ้าเขาไปเล่นยูโรนะครับแล้วฟอร์มจอเนเวสเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่มันจะปังอ่ะนะครับเพราะว่าฟงประกอบในโปรตุเกสแหะคุณคิดดูบรูโน่ใช่ไหมจเจ้าเปอร์ลินยาอีกนะครับด้านบนเนี่ยโอ้โหมีโรนัลโดมีดิโอโก้โจต้ามีราฟาเอลองค์ประกอบนะครับของทีมฝอยทองเนี่ยมันดีมากๆฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่จอเนเวสอ่ะจะไปโดดเด่นในยูโรพอไปโดดเด่นปุ๊บเนี่ยนะครับราคาร้อยล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นราคาตั้งต้นด้วยซ้ำ ฉะนั้นในเคสของยูนาเต็ดกับเนเวสเนี่ยคือถ้าขายพี่ใหญ่ได้ไม่เฉียดเฉียดร้อยล้านปอนนะครับยากนะครับฉะนั้นมองไปที่กลางตัวอื่นดีกว่ายกตัวอย่างเช่นอ๋อยูซูโฟฟาน่าของโมนากอย่างเงี้ยนะครับที่ก็พอมีข่าวอยู่บ้างเอามาดูโอรณนา้าของเอเวอร์ตันเนี่ยคือถ้าเอเวอร์ตันเขาต้องการที่จะ หาสมดุลทางบัญชีต้องการปล่อยนักเตะออกก่อนวันที่30มิถุนายนเพื่อจะร,รอส่งบัญชีแล้วก็ต้องการตัวเลขในการขายนักเตะอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาคุยกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเอเวอเรตันโก่งราคาเอามาดูโอนาน่าเยอะเกินไปนะอันนี้เราพูดถึงกลางตัวต่ำนะเพราะว่าพอเอเวอเรตันเราจะพูดถึงจัดแบรนด์เวดด้วยนะครับแต่ว่าพอพูดถึงมิดฟิลด์ตัวต่ำเนี่ยมันก็จะมีชื่อของโอนาน่า ถ้าราคาเวอร์านาไม่สูงไปเนี่ยคุยกันได้แต่ถ้าเกิดโอ้โหโดนโกงอีกอันนี้มันก็ยากโฟฟาน่าในน่าสนใจของมูนาโกนะครับเพราะว่าสัญญาเหลือแค่ปีเดียวแล้วก็ราคาไม่น่าจะแพงมากส่วนในรายอื่นอ่ะจอบระลัญญานะครับโรมาโ,โนยืนยันเข้ามาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละว,ว่าดีลกับบาเยอร์น่าจะจบนะครับคือตอนนี้มันยังไม่จบหรอกแต่ว่าด้วยความที่ตัวนักเตะตกลงกับบาเยอร์นไปแล้วเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วจําได้ไหมครับจอบระลัญญาเนี่ยเกือบจะย้ายไปบาเยอร์นแล้วแต่ว่าดีลมันล่มซะก่อนนะคร ปเลงย,ย่าก็ยังชัดเจนว่าเขาจะไปบาเยิร์นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการเจรจาค่าตัวกันซึ่งน่าจะอยู่ในรดรดประมาณสัก34-38ล้านปอมประมาณนี้นะครับต้องดูว่าจบที่ราคาไหนแต่ว่าดูแล้วจอปริญยาที่แฟนๆยูเนเต็ดบางท่านอยากได้นะครับก็ไม่น่าจะพลาดในการไปเล่นให้กับทางบาเยิร์มิวนิกนะครับส่วนกลางตัวต่ำอีกคนที่แฟนๆยูเนเต็ดเสนอชื่อเข้ามาคือแฟรเอดีดีของเลสเตอร์สัญญาหมด แต่ว่ามันไม่มีข่าวเลยก็ต้องไปดูว่ากลางโต๊ะต่ำจะเป็นใครนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือถ้าเป็นในรายของจอห์นเวสเนี่ยราคาแพงแล้วก็จากสื่อระดับสูงเท่านั้นนะครับยูเต็ดยังไม่เคยยื่นข้อเสนอไปนะแค่ให้ความสนใจเท่านั้นนะครับเอาล่ะครับไปที่เรื่องผู้จัดการทีมกันนะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่โดดเด่นเมื่อคืนนี้ผ่านมาคุยกันเ,เยอะมากนะครับแล้วก็ข่าวเนี่ยมันฝุ่นตลบไปหมดนะครับยุ่งเหยิงมากๆอ่ะมันเริ่มมาจากอะไรก่อน มันเริ่มมาจากคริสเตนฟอกคริสเตนฟอกเนี่ยนะครับเป็นผู้สื่ข่าวออของสายไบเออร์คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่เทียร์หนึ่งสายไบเออร์หรอกนะครับเพราะว่าถ้าจัดเทียร์เนี่ยคริสเตนฟอกเทียร์ตกไปเยอะนะครับเพราะว่าโอ้โหรายงานข่าวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยตรงเป้านะครับก็เลยถูกดรอปลงไปเป็นเทียร์สุดท้ายเลยแต่ถ้าเป็นสายข่าวของไบเออร์เนี่ย มันก็ไม่ได้เละเทะเท่ากับสายข่าวอื่นๆนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะโอเคอย่างน้อยนะครับคริสเทนฟอร์กล้าเดิมพันนะด้วยการใช้คำว่า Exclusive ซึ่งหมายความว่านะครับมันเป็นข่าวจากเขาเท่านั้นและเขารายงานเจ้าแรกฉะนั้นเดิมพันกับอาชีพตัวเองกันนะนะครับมีรายงานเข้ามาว่ามันมีการมิทติ้งหรือว่ามีการพบปะกันที่โมนาโกระหว่างโทมัสซูเคิลกับเซอร์จิมเรดคลิฟโดยที่โทมัสซูเคิลเนี่ยนะครับ วางแผนหลายอย่างเลยนะครับในการแก้ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการหลังบ้านอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเ,เรื่องของการใช้งานเจดอนซานโช่แล้วก็เมซนเมาส์ไอที่บอกว่าจัดการหลังบ้านก็คือจัดการภายในสควอตนะนะครับในขอบข่ายที่พวกทีมจะทําได้นะครับอันนี้คือ,อ,อต้องคุยให้เข้าใจ นะครับแต่เคสของจอร์แดนซานโชกับเมสันเมาส์เนี่ย mm hmm. ทูก็บอกว่าเฮ้ยผมสามารถที่จะชุบชีวิต2คนนี้มาได้อันในรายของซานโชเนี่ยนะครับไทม์ไลน์ของทูเคิลกับซานโชเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะว่าซานโชเนี่ยย้ายไปร่วมทีมดอทมุลนะครับในปี2017เดือนสิงหาคมนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทูเคิลอำลาดอทมุลนะครับในเดือน รุษภาคมนะครับปี2017ฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลามันไม่ตรงกันไบเมเันมาเนี่ยทุกคนทราบนะครับว่าทูเคลิลคุมเชลซีในปีที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีปี2021แล้วมาเป็นคนจ่ายบอลให้ใคหายาวเวส์จริงประตูชยัยชนะแมิตี้นในรอบชิงชนะเลิศ1-0ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทูเคลิลให้สัญญาณไปก็คือโอเคผมจะ ดึงศักยภาพของซานโชกับเมาส์กลับมาให้ได้นะแล้วก็มีการพูดถึงอันโตนิโอรีลิเกอร์นะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าอยากจะกลับมากับร่องกับรอยเออกลับมาอยู่กับร่องกับรอยสินะครับต้องใช้คํานี้ถ้าต้องการกลับมาอยู่กับร่องกับรอยนะครับลองดึงอันโตนิโอรีลิเกอร์มาไหมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พูดถึงประมาณว่ารีลิเกอร์เป็นนักเตะที่เขาเคยยกกระดับศักยภาพมาแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ฟ็อกบอกนะ นะครับถ้าดึงรีดิเกอร์มาได้มันก็ดีนะอันนี้คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวรายอื่นนะครับก,ก็ตีความกันไปในแบบที่ต่างๆกันแต่อพอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะครับว่าโอเคทูเกิลกับเซอร์เจมมีการพูดคุยกันหลังจากนั้นไมค์คีแกนครับผู้สื่อข่าวเทียสามจากเดอเมลก็รายงานตามมาโดยที่มีการโค้ดนะครับหรือว่ามีการเอาข้อมูลข่าวนะครับจากทางคริสเซนฟอกเนี่ยมารายงาน นะครับว่าโอเคมันมีการพูดคุยกันจริงนะนะครับระหว่างเซอร์จิมกับโทมัสทูเคิลนะครับซึ่งดูจากผู้สื่อข่าว2คนที่รายงานเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแทนของทูเคิลละมันเป็นทูเคิลคุยกันเองกับเซอร์จิมที่โมนาโกนะครับและไมค์คีแกนก็มีรายงานเจาะเข้าไปอีกนะครับว่าสำหรับอนาคตของเอริกเทนฮาร์ที่เป็นแฟนเนี่ยรอกันมาตอนนี้นะครับสสัปดาห์เศษนะครับคีแกนบอกว่า สุดท้ายเนี่ยมันน่าจะได้ข้อสรุปนะครับในสัปดาห์นี้แล้วนะครับทุกอย่างจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปตามรายงานนี้จริงๆเนี่ยนะครับมันก็น่าจะต้องจบได้แล้วคือถ้าพ้นสัปดาห์นี้ไปมันคือยูโรแล้วนะครับแล้วถ้ายูโรเริ่มผมบอกเลยว่าลำบากแล้ว <c oughs> ฉะนั้นมันก็ต้องจบในอาทิตย์นี้แหละครับนะครับทีนี้เนี่ยอ่ะโอเคข่าวจากเ r รเชนฟอกว่าไปข่าวจากไมค์คีแกนว่าไป อีกหนึ่งสายที่รายงานเข้ามาต่อเนื่องคือแมตต์ลอตันแมตต์ลอตันเนี่ยนะครับไม่ใช่ผู้สื่ข่าวเทียสูงสุดจากไทมส์แต่ก็เป็นผู้สื่ข่าวที่ก่อนหน้านี้รายงานในเรื่องของข่าวซื้อขายทีมแหละนะครับวัดตัดเทียก็ประมาณเทียสามก็พอฟังได้แต่ก็ไม่ถึงกับจะเป็นระดับสูงสุดอะไรขนาดนั้นนะครับยืนยันเข้ามาในรายงานที่พ้องไปกับขีแก่นครับมืสุดท้ายแล้วสัปดาห์นี้จะได้ข้อสรุปในประเด็นของ เอริกเทนฮาหรือโคชว่าจะเอาอยัางไงต่อนะครับแต่นะครับ,นะร,บระหว่างที่ m a ตต์ลอตัเนี่ยรายงานไปว่าโอเคมีการติดต่อกับโทมัส t ูเคิลนะแต่ f ร b บซิ i โซโรมานครับรายงานเข้ามาตอน4ี่ทุ่มสิเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเราซึ่งเป็นจุดหักเหสําคัญนะครับโทมัส t ูเคิลจะไม่ได้รับงานที่แมน c h e เตอร์ยูไนเต็ดครับโรมานว่าแบบนี้นะฮะแล้วเขาต้องการที่จะพัก นะครับไม่ต้องการคุมทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ทูเคิลตัดสินใจไม่พูดคุยต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่มีการเจราจากันตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนยูไนเต็ดก็จะมีการตัดสินนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเอริกเซนฮาร์ในเร็วๆนี้นะครับซึ่งพอไปฟังคลิปที่โรมาโน่นะครับพูดคุยนะครับในส่วนของอ่ายูทูบเนี่ยนะครับทางโรมาโน่เองเนี่ยก็ได้พูด ในเชิงเซฟเซฟเหมือนกันนะครับว่าแต่ถ้าสมมุติว่ายูเนเต่ต้องการทูรเคิลจริงๆและมีการกลับไปเจราจากันอีกครั้งหนึ่งแล้วโน้มน้าวได้เรื่องนี้มันก็อาจจะยังไม่จบนะครับแต่ว่าที่แน่ๆณขณะนี้คือมันจบแล้วการเจรจาไม่มีต่อนะครับทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งฟันชอ้าคเพกเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับถ้าจํากันได้โรมาโน่เคยรายงานนะว่าทมาซูเคิลเนี่ย ต้องการมาทํางานในพรีเมียร์เขายังมีภารกิจที่มันยังไม่จบนะครับกับพรีเมียร์แล้วก็เขาก็เปิดกว้างกับการมาทํางานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าสมมุติว่าเอริกเทนฮากไม่ได้อยู่ในทีมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าเออนะครับชูเคิลดันมาบอกว่าเขาไม่อยากรับงานในซัมเมอร์นี้อยากจะพักเฉยเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่ที่มันจะเป็นเหตุผลที่ถูกบรีฟออกมาจากตัวแทนของชูเคลิลนี่แหละนะครับว่า การเจราจากับยุนเต็ดเนี่ยมันไม่ดูร่วงนะครับมันไม่สามารถจะไปต่อกันได้อ่าผมพยายามจะเชื่อมโยงนะผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของจอดอนซานโชที่ไซมอนสโตนเทียร์หนึ่งบีบซออกข่าวมาในวันเดียวกับที่โรมาโนรายงานเลยครับว่าทูเคิลไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าที่เราคุยกันไปเนอะในคลิปวันนี้นะครับ ทูเคอร์บอกว่าเขาจะชุบชีวิตซานโชที่ยูเนเตดใช่ไหมครับแต่ยูเนเตดต้องการขายซานโชอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ไม่ตรงกันแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีอันนี้อาจจะนะอาจจะมีขอบข่ายนะครับการทํางานที่ทูเคอร์่ะอยากจะมีอํานาจที่ยูเนเตดประมาณหนึ่งแต่เซอร์จิมให้เขาได้แค่นี้นี่ไงคือขอบข่ายการทํางานนะครับที่มันไม่ตรงกันนีนี่พอเจราจาแล้วมันไม่ไม่ได้อะมันคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ ก็อาจจะจบที่การต้องส PLIT กันไปก่อนนะครับหรือว่าแยกกันไปก่อนณนะตอนนี้นะครับณนะตอนนี้ทีนี้ยังไงต่อละ่ะเอาว่าตามตรงนะครับพอหมดทูเคิลไปแล้วคีแ a รนแมคเคนาก็ไปคุมอิฟสวิตต่อแล้วนะครับตัวเลือกจะเหลือใครบ้างอ่ะพอฟังมาถึงตรงนี้มีชื่อหนึ่งที่แฟนช่องออมเพจกังวลกันเยอะมากแลในคอมเมนต์มาแน่ๆคือแกรตซาเกต นะครับเซอร์แคเดเรอเร์เซ์เกตไอเซอร์นี่ไม่ยังไม่มีนะนะแฟนบอลแซลกันนะนะครับผมช่วยบอกว่าอะไรดีคือเอาอย่างนี้ครับจากริสเซนฟอกจากไมค์คีเกนนะครับจากแมตต์ลอตันแล้วก็จากพรบิซิโอโรมาโน่สื่อสี่สื่อไม่มีใคร พูดถึงชื่อแกเดตเซาเกตเลยนะครับณนะเวลานี้นะครับฉะนั้นณนะตอนนี้นะผมย้ําว่านะบัตรนาวนะครับอย่าเพิ่งกังวลกับเคสของแกเดตเซาเกตแต่ทีนี้อ่ะทางที่จะไปต่อมีอะไรบ้างทางที่จะไปต่อนะครับมีหนึ่งชื่อนี้เขาระบุเข้ามาก็คือโรเบโตเดอร์แชบีอดีตกุนซือของไบรตันนะครับนี่คือหนึ่งในโคชที่เอเนอสนะครับ จะอยู่ในขอบข่ายการพิจารณาฉะนั้นจากข่าวของลอตันนะครับระบุก็มาว่ามีชื่อของเดวิดเชบี้แค่คนเดียวจริงๆเนี่ยอ่ะมันก็มีอีกหนึ่งชื่อที่เข้ามาคือโทมัสแฟรงค์อีกชื่อหนึ่งคือโพเชตติโนนะครับแต่ชื่อของเดวิดเชบี้เนี่ยถูกแยกออกมาอีกทีหนึ่งแล้วถ้ายึดตามข่าวจากเมื่อประมาณ2-3สสัปดาห์ที่แล้วนะครับสื่อระดับสูงบอกว่าโอเคมีการไปพบปะกับตัวแทนของโพเชตติโนกับแฟรงค์แล้วนะครับ แล้วก็เงียบไปก็เลยอาจจะเป็นแค่การพูดคุยเฉยๆแต่ชื่อของเดวชาบี้เนี่ยมันถูกแยกออกมาอีกทีหนึ่งมันยังไม่มีการระบุว่ามีการไปพูดคุยกันนะครับแต่นี่เลยครับแมตต์ลอตตันระบุว่าตอนนี้เนเตดก,กำลังพิจารณาโรเบร์โตเดวชาบี้อยู่ทีนี้อ่ะสิ่งที่แฟนบอลจานวนมากเลยนะครับก็ถามมาเข้ามาว่างั้นแบบนี้เอริกเทนฮากก็อยู่ต่อได้สิเพราะว่าดีลกับ โทมัสซูเคริ่มร่มไปแล้วเพราะว่าก็เข้าใจว่าแฟนหลายท่านเนี่ยก็อยากให้เทนฮาก์คทำต่อไปอีกปีหนึ่งนะครับอยากให้โอกาสเทนฮากคือเคสนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีรายงานจากเจสันเบิร์ดเทเลกราฟนะครับแต่ผมไม่ได้ยกมาเล่านะครับเพราะว่าเบิร์ดเนี่ยก็เทียสี่นะครับระดับไม่สูงมากมันอาจจะเป็นความเห็นแหละนะครับจากเจสันเบิร์ดว่าเอาตรงๆนะครับเราต้องถามย้อนกลับไปว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเขาไปฮอลลีเดย์ หรือว่าไปพักผ่อนหลังจากที่คุมทีมมาตลอดทั้งฤดูกาลแต่2ส,สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เอริกเทนฮักไปฮอลิเดย์เนี่ยถ้าเขาได้ทราบข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเจราจาพูดคุยกับกุนซือคนอื่นๆและมันไม่ใช่แค่ข่าวเต้านะครับมันมีการพูดคุยกันจริงนะครับโรมาโน่ก,ก็ระบุจริงว่ามันคุยกันจริงถามว่า Eric เอริกเทนฮักเขาจะแฮปปี้ไหมนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วความไว้วางใจ ในการทํางานร่วมกันระหว่างเขากับทีมงานเอเนอสเนี่ยมันยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องถามย้อนกลับไปที่ตัวของเอริกเทนฮาเองเนะครับจุดสําคัญเลยครับก็คือเทนฮากลับมาจากฮอลลีเดย์แล้วมันควรจะต้องมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนระหว่างเทนฮากับเอเนอสว่าคุณแฮปปี้ที่จะทํางานต่อร่วมกันไหมคุณจะเอายังไงต่อผมว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดตัดที่จะทําให้ไอการเจรจาทั้งหมดข่าวยืดเยื้อทั้งหมด นะครับที่มันรอมานาน2อาทิตย์กว่าเนี่ยมันจะได้ข้อสรุปสักทีหนึ่งผมว่าจุดสําคัญนะคือเทนฮากอะเขาแฮปปี้จะทํางานต่อไหมคือโอเคเขาเลยสัญญาอีกปีครับความเป็นมืออาชีพมันต้องทํากันต่ออยู่แล้วแต่เฮ้ยมันมีฮาร์ดฟีลิ่ง่ยมันมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันอึดอัดต่อกันหรือเปล่าหรือเทนฮารกรู้สึกคือแฟนๆบางคนก็บอกเฮ้ยคุณทรีตเทนฮากไม่ดีเลยคุณทรีตเทนฮากเหมือนเป็นตัวสํารองอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วว่าการทํางานร่วมกันอะ ความสบายใจนะครับเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆในส่วนตัวแทนนะครับณตอนนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปดูที่โรเบอร์โตเดอร์แชบีนะครับว่าถ้าสมมุติเอนิอสนะครับเขามองว่าเดอร์แชบีโอเคจะเป็นการพูดคุยกันในเร็วนี้หรือเปล่าะฉะนั้นณนตอนนี้เนี่ยคือเบื้องต้นพอมันตัดทัวรเกริลไปนะครับโอกาสที่จะเป็นเทนฮาร์อยู่ต่อมันก็มี แต่ปัญหาสําคัญมีเพียงแค่อย่างเดียวเลยครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอเนอสต้องการอะไรคือถ้าเอเนอสต้องการเดนฮักอยู่ต่อแล้วก็คือว่ามันตรงคือวางแผนไว้นานแล้วอะ่ะนะครับมันอาจจะไม่มีการพูดคุยกับตัวแทนคนอื่นอย่างจริงจังขนาดนี้หรือเปล่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสันนิษฐานแต่สิ่งที่ยืนยันได้นะครับก็คือมันมีการพูดคุยกับคุณสื่อคนอื่นจริงครับ การเจราจากับทูมัสทูเคิลณตอนนี้คือล่มจริงครับแต่จะกลับมาคุยกับทูเคิลเมลเบิตจะตื้อไหมไอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ล่าสุดณนะตอนนี้การเจราจากับทูเคิลยุติแล้วจริงครับแต่จะไปยังไงต่อนะครับสัปดาห์นี้นะครับทุกอย่างน่าจะได้ข้อสรุปตอนนี้ผมก็เห็นในคอมเมนต์นะครับแฟนๆเริ่มที่จะแบบวิพากษ์วิจารณ์เอเนอสลส่วนหนึ่งคือมันช้าเออมันช้าจริง แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันต้องถี่ท้วนะครับสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือผลงานในฤดูกาลหน้านะครับคือถ้าสมมุติว่าเทนฮากอยู่ต่อเนี่ยมากมันคือความกดดันมันก็จะไปอยู่ที่เทนฮากแล้วมันคือปีที่สาของเทนฮากและนะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนโค้ชคราวนี้ความกดดันจะไปตกที่อินิออส นะครับสุดท้ายพวกเขา็ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเอาอยัางไงคือพวกเราก็สเสนอความเห็นกันมาแหละคือบางท่านที่ซึ่งจํานวนไม่น้อยนะที่อยากเทนฮักอยู่ต่อนะครับก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นผมเนี่ยผมว่าเทนฮักคุมต่อครับอยากให้เทนฮักได้โอกาสครับอันนี้ก็ว่าไปบางส่วนก็มองว่าเอ้ยยังไงเทนฮักก็ไม่ไหวไม่ดูเยอะแค่ไหนนะครับแต่ส่วนที่ต้องการเทนฮักทาต่อนี่มีเยอะแต่สุดท้ายเราไม่ใช่คนกําหนดนะครับคนที่กําหนดเรื่องนี้คือเอเนอสเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะทํำยังไงเลือกใครกันแน่สิ่งสําคัญนะครับผมย้ําอีกครั้งว่าคุณจะเปลี่ยนโค้ชหรือคุณจะใช้เทนฮักต่อเนี่ยเราไม่ว่าแต่คุณต้องมีแผนงานที่ชัดเจนคุณต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนในการรันหรือว่าบริหารทีมฟุตบอลทีมนี้นะครับ เพราะว่าก็มีแฟนๆบางส่วนที่ที่เขาไม่พอใจนะขอบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนโอสกำลังจะกลายเป็นเกรเซอร์2.0ละคือช้าเหมือนกันหรือว่าทําอะไรไม่มีแบบแผนเหมือนกันถ้าสมมติเนโอสไม่ต้องการที่จะโดนวิจารณ์ว่าเป็นเกรเซอร์2.0นะครับมูฟเนี่ยเป็นมูฟสําคัญนะครับเป็นมูฟที่แฟนๆเนี่ยรอตัดเกรดอยู่แล้วตอนนี้มันช้าละแฟนๆเริ่มตัดคะแนนละแต่สุดท้ายคุณจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องนี้และจะส่งผลอย่างไรไปถึง ผลงานในฤดูกันหน้าเดี๋ยวรอตามดูกันนะครับอ่ะช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สับสัน์นะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับไปที่พรีบิ딩นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทยครับเว็บไซต์จะทำให้คุณเนี่ยนะครับได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้องน่าจะคถือแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟบอลแบบคลาสสิกนะวินเทจครับลายเซ็นนะครับแท้ๆนะครับหรือว่าการนักเตะนะครับถ้าเป็นนักสะสมตัวยงครับ สมัครสมาชิกได้ที่ p i b d i n g c o m นะครับแล้วก็ในวันที่14ถึง16มิถุนายนนี้นะครับก็คือเริ่มที่วันศุกร์ที่14นะครับจะมีงานเสื้อบอลนั่นแหละครับ Thailand f o o ุตบอ l เ Shirt Festival ที่ซีคอนสแควร์สีนครินแล้วก็จะมีการประมูลเสื้อของเป็นเมนูนที่อยู่ข้างหลังผมด้วยนะครับตัวนี้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านใดก็ตามอยากที่จะไปร่วมงานแล้วก็นี่เลยครับมี ประมูลเสื้อของเคบี้เมนูตัวนี้ก็ไปร่วมงานได้ที่ซีคอนสแควร์นะครับวันที่14มิถุนายนนะครับอ่ะไปกันต่อครับขอบคุณด้วยนะครับกับทางซูซูกินะครับโปรโมชั่นล่าสุดก็คือ easy drive นะครับผ่อนสไตล์ผ่อนสบายเท่าทีครับผ่อนสบายในสไตล์คุณนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับดอกเบี้ย0%นะครับหรือว่าขับฟรี90วันหรือว่าผ่อนนานสูงสุด99เดือนนะครับโปรโมชั่นวันนี้ถึง30มิมิถุนายนนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิ ทั่วประเทศนะครับฝากไปด้วยก,กับ Suzuki Easy Drive เมื่อกี้ลิ้นพันกันแก้ถูกและพอนสปายในสไตล์ Spy, nice คุณนะครับอ่ะแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ m e d i ิมาสครับหนะ้าก,กากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโควิด -19 นะครับแล้วก็ฝุ่น PM ียม2.5ดหวถึงเชื้อโรคต,รต่างๆแบคทีเรียไวรัสนะครับ เมดิ m u สเอาอยู่ป้องกันได้มาตรฐานเดียวกับที่แพทย์แล้วก็พยาบาลใช้นะครับยังไงฝากไปด้วยนะครับฝากเู้จ้างคเพจท่านใดก็ตามที่อยากจะพูดคุยกันนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเข้าใจว่าหรือบางท่านก็อยากแสดงความเห็นว่เออในออสช้ามากนะครับอยากให้เซนฮักทำต่อครับหรือว่าบางท่านบอกว่าเออเปลี่ยนเธออะไรแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์ความเห็นของท่านมาได้ที่ด้านล่างนะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนกันก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ท่านใดก็ตามที่อยากที่จะไม่พลาดคลิปนะครับที่ดูบังกับแนะนาเสนอก็ฝากกดกระดิ่งสักคนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามองว่าคลิปมีประโยชน์ยังไงฝากกดแชร์คนละหนึ่งครั้งเช่นกันขอบคุณสาหรับทุกการสนับสนุนตลอดมานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบังกับแนนมีช่องทางนะครับด้วยการแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไซต์ทอทูเนตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวรอคอมเมนต์จากทุกท่านดีกว่าว่าคุณจะมีความเห็นกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างแต่ที่แน่ๆน,นะครับสัปดาห์นี้แล้วแหละน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องผู้จัดก,การทีมกันหลังจากที่โอ้โหรอกันมายาวนานนะครับแต่จะจบอย่างไรไม่รู้สิแล้วเราไปลุ้นบทสรุปเรื่องนี้ไปได้วยกัน,นครับลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับเราจะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ